พ่อจอม พ่อจอม นอนต่ออีกหน่อยเถอะนะ
คุณใหญ่ เป็นอะไรครับ น่าดู ไม่ค่อยสบายใจกับเรื่องอะไรสักอย่าง
เปล่าหรอก พอดีวันนี้คุณพ่อท่าน ให้ฉันช่วยดูสำนวนคดีให้นะ
ผมก็นึกว่าคุณใหญ่ ไปมีปากเสียงกับคุณพ่อซะอีกครับ เห็นหน้าดูเครียด
นี่ พ่อจอมแอบลอบมองฉันอีกแล้วหรือ พ่อจอม พ่อจอมอยู่บ้านนี่กับฉัน แล้วพ่อจอมมีความสุขไหม
มีความสุขสิครับ มากๆเลยด้วย เพราะทุกคนที่นี่ดีกับจอมมากๆ โดยเฉพาะคุณใหญ่
แล้วสุขใจ พอที่จะให้พ่อจอมอยู่กับฉันที่นี่ตลอดไปหรือเปล่า
ต้องถามคุณใหญ่มากกว่าหรือเปล่าครับ ว่าอยากให้จอม อยู่ที่นี่ตลอดไปหรือเปล่า
ฉันรักพ่อจอม ฉันก็ย่อมอยากให้คนที่ฉันรัก อยู่กับฉัน
งั้น จอมถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ คุณใหญ่ นึกรักจอมขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรอครับ
ตั้งแต่แรกเห็นหน้า ฉันก็รู้ได้ทันที ว่าพ่อจอมคือคนของฉัน คนที่ฉันรอคอยที่จะพบ
รัก แรก พบ เลยงั้นเหรอครับ
<laughs> ก็ คล้ายกับว่า ฉันนั้นรักพ่อจอมมาเนิ่นนานแล้ว รู้ว่ารัก ตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะเห็นหน้าพ่อจอมในวันนั้นเสียอีก พ่อจอม ไม่รู้สึกเหมือนฉันหรือ
รู้สึกสิครับ รู้สึก แบบเดียวกันเลยนั่นแหละครับ